ลูกของจักรพรรดิทองคำ
โอ้โห
ชื่อว่าบุญทิ้ง รูปร่างหน้าตาซ่าซ่าที่สุดลูก
ไม่มาสักทีเลย
ไป
ทำดีๆล่ะ
อากาศก็หนาว
รูปร่างหน้าตาสะอาดสะอ้านจ้ะพ่อ
เออ
แต่งตัวอบอุ่นมากเลยเนาะ
นานๆทีผู้ชายจะมาที่บ้าน ไม่รู้ว่ายืนอยู่ตรงไหน อุ้ย ตรงไหนนะ อุ้ย มองไม่เห็นเลยอะ ตรงไหนนะ
ฮัลโหล ข้างในมีใครอยู่ไหม
อุ้ยมีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยคนนี้แน่เลย รูปร่างหล่อๆสูงๆอุ้ยพี่บุญทิ้ง
ครับ
พ่อให้มาเรียกเข้าไปข้างในบ้านค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
เออ
เชิญค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
เชิญ
ขอบคุณ เดี๋ยว หน้าน้องเหมือนมันโถมาก
พี่นี่ปากดีนะมาบ้านฉันวันแรกก็ปากดีเลยเดี๋ยวไม่ให้เข้าบ้านเลยนี่
บ้านน้องเหรอ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะเข้ายังไงจ้า
เดินไปเลยค่ะ
อ้าวไม่เชิญแล้วเหรอ
ไม่เชิญแล้วค่ะ
น้องสวยนะ
อุ้ยจับทั้งหัวเลย
สวัสดีพ่อ ใครเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่บุญทิ้ง
นุจรี
เอ้าก็พี่บุญทิ้งไงพ่อบอกรูปร่างหน้าตาหล่อๆสูงๆเนี่ย คนนี้เลยใช่ไหมพ่อ
บุญ บ้าที่ไหนแล้วบุญทิ้งที่ไหนแล้วไม่ใช่บุญทิ้ง
อืม
อีหนู
ไม่ได้เรื่อง
ค่ะพ่อ
งุ้งงิงนะลูก
จ้ะ
ไปรับพี่บุญทิ้งมาลูก
พี่บุญทิ้ง
พี่บุญทิ้งรูปร่างหน้าตามีสกุลลูก
มีสกุล
รูปร่างผิวพรรณวรรณะผ่องลูก
ผิวพรรณวันนะผ่องได้จ้ะพ่อนี่ดูฉันไว้นี่
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่อง ผิวพรรณวันนะผ่องรูปร่างดีมีสกุลเดี๋ยวหากันแม่ โอ้โห ใช่แน่ๆแม่คนนี้แหละผิวพรรณวันนะ ดูดี มีสกุล พี่บุญทิ้งสวัสดีค่ะ มาเจอเข้าบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยพี่บุญทิ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บุญทิ้ง สวัสดีนะคะ เชิญด้านในเลยค่ะพี่บุญทิ้ง สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เรียบร้อยนะ
สวัสดีนะคะ
ไหน
สุภาพจังเลยพี่บุญทิ้งเนี่ย
นี่จ้ะพ่อ
บอกให้ไปตามบุญทิ้งไหน
นี่ไงพ่อ ผิวพรรณวันหน้าดีรูปร่างดีมีสกุล
เออดีเหมือนมึงไอ้งุ้งงิง ไม่ได้เรื่อง เหลือเองแล้วล่ะกำไร
โถ พ่อใช้ฉันกำไลตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
เออไม่น่าไปใช้พวกมันเลย
ยืนรอนานจังเลยเนี่ย
ไปลูก ไปตามบุญทิ้งมา
ไม่มีใครมารับสักที
ไม่ดีตรงไหนเนี่ยพ่อ
ไม่ได้เรื่องต้องฉันนี่ พี่บุญทิ้งอยู่ไหนนะ อ๋อคนเดียวแล้วคนนี้เด่นเป็นสง่าเชียว พี่บุญทิ้งจ้า
ว้าว ว้า
พี่บุญทิ้ง
นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อกำไลจ้ะ
อุ้ยชื่อของกันเลย
เอาพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อบุญทิ้ง
ของตรงไหน
และนี่มาทำอะไรจ๊ะเนี่ย
ก็มารับพี่บุญทิ้งไงจ๊ะ
มารับไปข้างใน
พ่อเชิญเข้าไปข้างในจ้ะ
เข้าไปได้เลยจ้ะ
เข้ามาเถอะจ้ะ
ว้าว
เข้ามาเลยจ้ะ
ฮะ
เข้ามาสิจ้ะ
ว้าว
เข้ามาเลยจ้ะ
ว้าวทำไมไม่ทำแบบนุจรี
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นเขาทำข้างหน้า
มันเด้งไม่ไหวแล้วเข้ามาสิจ้ะ
ขอบคุณ
เข้ามาสิจ้ะเข้ามาข้างในเลยจ้ะพ่อเดินดีๆนะจ๊ะ
ขอบคุณ ขอบคุณเลย อุ้ย เดินดีๆนะจ๊ะขึ้นดีๆนะจ๊ะ
ขึ้นตรงนี้นะ นั่งตรงนี้ได้เลยจ้ะ
ระวังนะจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ
อ้าว คุณทิ้ง
โอ้โหไอ้ทิ้ง
อะไร
นี่
พ่อ
นั่งไปดูตาม้าตาเรือเลยพ่อก็ล่อตูดให้ทิ้งไปแล้ว
ไม่ได้ ลุงจ๋าพอดีว่าฉันมาบ้านลุงครั้งแรกอะ ฉันอยากจะรู้จักชื่อลุงลุงมีแฟนยังอะลุง
พ่อ
เออว่าไงลูก
ทำไมวันนี้พ่อหอมหอมอยากจะรู้จังเลยมีเมียอย่างเราอ่ะ
ลุงบอกหน่อยสิว่าลุงมีเมียยังอ่ะ ลุงมีแฟนยังลุง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
มึงเขี่ยโดนกระป๋องยาเส้นกู
แล้วเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้ดงยุยยุย
ไม่ได้
ยุยมือ
จะมาเขินอายไม่ได้เป็นพี่น้องกัน
เอา
กำไรอายุเท่าไหร่แล้วลูก
กำไรอายุ20ต้น
โอ้โห ผมก็20ต้นๆเหมือนกันลุง
เกิดปีอะไรลูกกำไร
กำไรเกิดปีมะเมียจ้ะพ่อ
เกิดปีมะเมีย แก่กว่าปีเดียวผมเกิดปีมะผัว
โอ้ เกิดปีมะผัวฉันก็เกิดปีมะเพื่อนผัว
มึงเกิดปีอะไร
พ่อเกิดปีอะไรอะ
กูเกิดปีมะพ่อตา
โอ้ยนี่แกเกิดปีอะไรอะ
ปีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนแจ้งเกิดแม่กูเมา เขาอยู่ไฟแล้วเขากินยาดองนะ
ปีอะไรอะ
ตีลังกาเมื่อกี้เวียนหัวด้วยก่อน ไม่ค่อยดี
มึงก็ไม่พูดไปนะปีโป้ปีอะไรนะ
นึกอะไรไม่ออกเล่นไปก่อน
กูก็ว่าได้กลิ่นยาหม่องมาจากไหน
ไม่ได้นะลูกเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย
เอาอย่างนี้บุญทิ้งนอนพักที่นี่ขาดเหลืออะไรเรียกนุจรีได้
โอ้โห มุ้งอ่ะ
อุ้ยมาเอาที่นุชจ้า
หมอนไม่มีจ้ะ
มาเอาที่นุชได้เลยจ้า
ผ้าห่มไม่มี
อุ้ยผ้าห่มไม่มีมาเอาที่นุชเลยจ้า
เงาะก็ไม่มีจ้ะ
อุ้ยมาไม่มีมาเอาที่นุชเลยจ้า
เมียก็ไม่มี
อุ้ยมาเอาที่นุชเลยจ้า
ว้า
ไม่เป็นไรนะจ้าเดี๋ยวฉันเอากันเองได้
จะดีเหรอมึง
เอาเป็นว่าขาด